เปิดตำนานเซียนแปะโรงสี ขอยันฟ้าประทานพรเสริมโชคค้าขายดีปลดหนี้ได้ เซียนแปะโรงสีอาจเป็นชื่อที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่สำหรับคนไทยเชื้อสายจีนละแวกจังหวัดปทุมธานีและพ่อค้าแม่ค้าที่ทำมาค้าขายเชื่อว่า ต้องมีคนเคยได้ยินชื่อนี้แน่นอน เพราะบางคนไหว้บูชารูปเซียนแปะโรงสีเสมือนเป็นหนึ่งในของขลังในการค้าขายและทำธุรกิจต่างๆเซียนแปะโรงสีคืออาจารย์โง่กิมโคยเป็นคนไทยเชื้อสายจีน ที่มีตัวตนอยู่จริงๆสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่มีชื่อไทยว่านาทีทองสิริ เป็นที่รู้จักกันในฐานะเจ้าของโรงสีย่านปทุมธานีที่ขยันทำมาหากิน จนสามารถสร้างตัวได้อีก ทั้งยังมีความรู้ด้านพิธีกรรม และศาสตร์ฮวงจุ้ยแบบจีนทำให้ผู้คนต่างพากันเรียกชื่อท่านว่าเซียนแปะโรงสี ที่นับถือเซียนแปะโรงสีจะบูชา ยันฟ้าประทานพร ซึ่งถือเป็นยันประจำตัวของเซียนแปะโรงสีที่บรรดาลูกศิษย์ และผู้เลื่อมใสนิยมพกติดตัวเก็บไว้ที่บ้านหรือร้านค้าเพื่อเสริมสิริมงคลในด้านการค้าขาย เนื่องจากเชื่อว่าการไหว้บูชาเซียนแปะโรงสีจะช่วยเสริมมงคลในเรื่องการเงินโชคลาภทำมาหากินได้ไม่มีอดตายบ้างก็ไหว้บูชาเพื่อเสริมมงคล เรื่องการงานและความเจริญก้าวหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือค้าขายก็จะนิยมบูชารูปเซียนแปะโรงสีเพื่อเชื่อว่าจะช่วยดึงดูดลูกค้าจากที่เคยขายของไม่ดีก็จะเริ่มมีลูกค้าหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย ทั้งนี้ผู้ที่บูชาเซียนแปะโรงสีก็ต้องเป็นผู้ที่ทำมาหากิน โดยสุจริต และไม่เบียดเบียนผู้อื่น ประวัติเซียนแปะโรงสี นายกิมเคยแซ่โง้เป็นชาวจีนเกิดที่ตำบลเท้งไฮ้เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2441 เดินทางเข้ามายังประเทศไทย เมื่ออายุได้ราว 10 ปีต่อมาประกอบอาชีพ รับจ้างทั่วไปค้าข้าวเปลือกเมื่อตั้งตัวได้ จึงร่วมหุ้นก่อตั้งโรงสีข้าวบริเวณปากคลองบางโพล่างปัจจุบันคือตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองปทุมธานีเมื่ออายุได้ 22 ปีท่าน ได้สมรสกับนางนวลศรีเอี่ยมเข่งมีบุตรธิดารวม 10 คนในจำนวนนี้เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก 4 คนหลังจากนั้น ท่านได้ตั้งกิจการโรงสีของตนเองบริเวณปากคลองเชียงรากใกล้กับวัดศาลเจ้า พร้อมทั้งได้รับสัญชาติไทย ทยและเปลี่ยนชื่อเป็นนายนีทองสิริ ท่านมีความสำคัญมาก ต่อการดำเนินงานของวัดศาลเจ้าบูรณะซ่อมแซม และจัดการพิธีกรรมต่างๆในงานสำคัญของศาลเจ้าตั้งแต่ยังเป็นเพียงอาคารไม้เก่าๆในหลายครั้งท่านได้แสดงปาฏิหาริย์ในพิธีกรรมต่างๆ จนเป็นที่เชื่อกันว่าท่านเป็นบุคคลที่มีองค์ คือองค์ที่กง ประทับในตนส่วนผ้ายันนั้นจะเรียกว่าเทียนกัวสือฮกแปลได้ว่าเหล่าทวยเทพบนสวรรค์ชั้นฟ้าประทานพรให้มีโชคลาภความสุขนอกจากนี้ท่านเป็นผู้มีเมตตาชอบช่วยเหลือและให้คำปรึกษาด้านความเชื่อจีน จึงทำให้มีผู้ศรัทธาทั่วไป ท่านเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2527 ด้วยวัย 85 ปีที่โรงพยาบาลพญาไท ปัจจุบันศาลเจ้าของท่านตั้งอยู่ศาลาทีทองสิริ ภายในวัดศาลเจ้า ยันฟ้าประทานพรความหมาย ภายในยันประกอบไปด้วยบนสุดเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้เทียนฮกกัวสื่อส่วนตรงกลางเป็นชื่อเรียกสายฟ้าสามเส้นและกระแทกพื้นปฐพีนอกจากนี้ยังมีเท้าจตุโลกบาล 1 2 3 และ4ให้เกิดสิ่งดีขจัดปัดเป่าและมีเทพสามตาอยู่ตรงกลางล่าง คำอวยพรยันฟ้าประทานพรมีดังนี้ ขอให้ฟ้าประทานพรความมั่งคั่งร่ำรวยโชคลาภสุขภาพอายุยืนยาว ยันฟ้าประทานพรหนึ่งการพกพาติดตัวปรับฮวงจุ้ยชีวิตบุกเบิกฟันฝ่าสร้างเนื้อสร้างตัวเอาติดที่ประตูบ้านสองข้างแบบกุ้ย นั่งรับแรงปะทะโดยมีกาใหญ่ๆเป็นประธานในบ้านเช่น 5 6 7 8 9 10 10 58 ในบ้านเสริมพลังให้ตัวบ้าน ยันฟ้าประทานพรสองการ้านเสริมสวยเป็นเสน่ห์ ยันฟ้าประทานพรสามกาสำหรับที่ที่มีอาถรรพ์เยอะเป็นการต่อสู้ข่มวิญญาณเจ้าที่เจ้าทาง ยันฟ้าประทานพรสี่กาสำหรับสถานที่ท่องเที่ยว โรงแรมภัตตาคารรีสอร์ท บริษัทนำเที่ยวเป็นเรื่องการสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ โรงแรมก็สามารถใช้ได้ ยันฟ้าประทานพร5กาโรงเรียนกวดวิชาสถาบันติวเตอร์โรงเรียนเอกชนที่ก่อตั้งใหม่ๆ ที่ยังไม่ดังชื่อ ยังไม่ติดชาร์ตร้านขายสังฆภัณฑ์ร้านขายหนังสือเครื่องเขียน ยันฟ้าประทานพร6กาโรงแรมสถานบันเทิงเริงรมย์ร้านเสริมสวยร้านขายของสวยงามร้านขายดอกไม้จัดดอกไม้ ยันฟ้าประทานพร7กาสำหรับฟื้นฟูกิจการคลินิกร้านทำฟันขายอุปกรณ์การแพทย์วัสดุก่อสร้างบริษัทรับสร้างทาง ยันฟ้าประทานพร8การ้านเหล้าร้านอาหารสำหรับนายทหาร นายตำรวจข้าราชการตั้งไว้ ในห้องทำงานหลังโต๊ะบนหัวเก้าอี้ที่เรานั่งมีบารมีลูกน้องเกรงขามหัวหน้าผู้จัดการ ยันฟ้าประทานพร9กาขายเครื่องสังฆทานมือถือเครื่องใช้ไฟฟ้า ยันฟ้าประทานพร10กาเสริมพลังให้บ้านเป็นการเสริมเติมเติมเต็ม ใช้ติดเป็นประธานในบ้านจะสมบูรณ์มั่งคั่งทรัพย์สิน เรื่องเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงพูดผีปีศาจสิ่งอาถรรพ์ไม่มากร้ำกรายโรคภัยไม่เบียดเบียน การบูชาผ้ายันแปรโรงสี 1. ก่อนแขวนบูชาจุดธูปบอกเจ้าที่เพื่อจะขอแขวนผ้ายัน 2. นำผ้ายันแขวนบนผนังโดยให้ผ้ายันหันออกหน้าร้าน 3. นำกิมหวยหนึ่งคู่ติดตรงกลางด่านล่างของรูปและปักธูปไม่จุด5ดอกและแขวนพวงมาลัยพลาสติก1พวงบนกรอบด้านบนเป็นอันเสร็จพิธี สามารถถวายพวงมาลัยสดเพิ่มได้ทั้งนี้กิมหวยธูป5ดอกและพวงมาลัยพลาสติกควรเปลี่ยนปีละ1ครั้ง